พอดีนะครับ วันนี้เรามาบึงบัวกันนะครับ เดี๋ยวจะไปล่องเรือครับ วันนี้น้ำไม่ขุ่นเลยนะครับ สวยเมื่อคืนฝนตกเยอะนะครับ
วันนั้นก็พาเพื่อนๆดูสะพานความสวยงามของสะพานแต่วันเนี้ย มาที่เดิมแต่ว่าไปลงเรือครับ ไปดูความสวยงาม
นู่นนะเจ้าหน้าที่อยู่นู่นนะครับ
นี
ต้อ่งใส่เสื้อนะครับ
เฮ้ย
เป็นกฎข้อนี่นะครับ
เดี๋ยวเราตรงนู้นเดี๋ยวเราลงตรงนู้นกันปูเรือใช่ไหม
ต้องใส่
ได้
เสื้อ ชูชีพนะครับ ล่องเรือทั้งทีวันนี้มีข้าวหลามไปกินด้วยนะครับเขาบอกเลย
เพื่อนๆได้เป็นผู้หญิงนะครับผู้ชายหัวที่ไม่เป็นไรแต่ผู้หญิงอ่ะค่อยๆลงนะตรงนี้อาจจะสไลด์ลื่นได้
นะครับเป็นกฎเลยนะครับ อย่าเป็นคอรหาว่า
กดไหลย้อน
ไม่ใช่กฎไหลย้อนนะครับ
เดี๋ยวใส่เสื้อกันก่อน นี่ครับเจ้าหน้าที่ก็ ทอก็เรียกอะไรนะทอใช่ไหม ทอออกมาก่อนกลับหลังฮะเอาหลังเข้าฝั่งก่อนแล้วเอาหน้าออกกันไปครับเนี่ยเพื่อนๆนี่ใช้แรงหน่อยนะครับต้องแข็งแรงด้วยครับนี่ นะ โอ้โหข้างล่างนี่สาหร่ายนี่ ตอนนี้ก็ถอออกมาแล้วครับให้โซนมาที่ลึกหน่อย นะเดี๋ยวใบพัดจะได้หมุนได้สะดวกนะครับ นี่ตอนนี้เป็นเวลา 4:30 นนะครับเนี่ยลมดีมากเลยอากาศดีมากนะอาจจะมีร้อนนิดนึงแต่ว่าถ้ามีลมมาปะทะก็ความร้อนก็หายไปนะเพื่อนๆ แต่ถ้าเห็นเขาว่าถ้ามาช่วงเย็นๆนิดนึงพระอาทิตย์สวยมากเลยเวลาล่องเรือเนี่ยฮะ แล้วก็เราอ่ะดบ เจ้าหน้าที่มีไอเคไหมเนี่ย
ไม่มีครับผม
ปลอดภัยนะครับไอเคไม่มีนะฮะ
ครับผม
ครับ นี่ พอถอมานะครับช่วงช้าๆนี่ก็ได้ชมวิวบรรยากาศของเขาด้วยนะครับเนี่ยฮะนี่ข้างๆเพื่อน
นี่ก็จะเป็นนก
แล้วก็ข้าวหลาม
มาจากไซบีเรียครับผม
ๆไหนครับอยู่ไหนนะ
นะครับที่บินอยู่ที่หินครับ เป็นเป็ดแดงครับผมมาจากไซบีเรียหน้าตอนปีใหม่
นะครับ โอ้นี่ครับ ได้ชมนกด้วย
แต่ตอนนี้ก็เหลือประมาณ50กว่าตัวแล้วครับ
50 กว่าตัวพอไปเรื่อยนะครับ ยอดเลยครับเพื่อนๆเนี่ย สวยมากครับเพื่อน เหมือนดูในหนังเรื่อง Jurassic Park เลยฮะมาใน park แล้วไปเห็นหุบเขาเนี่ยฮะ เดี๋ยวนะ เจ้าหน้าที่
ครับผม
เราจะทอไปถึงตรงนู้นเลยใช่ไหม
เดี๋ยวก็ตรงนี้ครับเดี๋ยว
<laughs> ตายแน่
แล้วชื่ออะไรนะเดี๋ยวก็ได้เรียกถูก
นี
ฟิว่ เจอปาร์ค
feeling นี่ <laughs> รอด้วยเจ้าหน้าที่คนนี้นะครับเพื่อมาติดต่อได้นะครับต้องเจ้าหน้าที่ feel เท่านั้นได้ feel จริงๆนู่น เริ่มสตาร์ทแล้วครับเพื่อนๆ เริ่มออกกันแล้ว วันนี้เราก็มาชมความสวยงามทางล่องเรือทางบึงบัวนะครับ เป้าหมายเราคือจะไปทางนู้นนู่นดูนิ้วผมนู่นหุบนู้นเลย ฮะ ไปครับ ครับเพื่อนตอนนี้ครับเรือก็ได้ออกแล้วนะครับตอนนี้โอ้โห เป็นไงบรรยากาศ ดู นี่ให้ดูวิวด้านหน้าเลยนะเห็นหน้าผมไปด้วยฮะ นี่ สวยงามกันเลยทีเดียวครับนู่น เซลฟี่แล้วครับ งดงามกันเลยทีเดียวครับเพื่อนๆไปตามกันไปครับ นี่เดี๋ยวจุดนี้เป็นไง เดี๋ยวหายมุมหลายๆมุมครับให้ดูหลายๆมุม นะ นี่ นะครับเพื่อนๆนะครับเนี่ยเราก็ได้ออกทางมา จากจุดเริ่มต้นประมาณ200 เมตรได้นะครับแล้วจะมาเจอจุดที่เราเคยเดินขึ้นนี่หอชม
เนี่ยหอที่เราเคยไอ้นี่กันนะครับเนี่ยขึ้นไปเสี่ยวนักแข่งกลัวกับตาย
ฮะ ไปขึ้น นะเพื่อนๆ วันนี้เป็นบรรยากาศนะครับมองเหมือนน้ำจะขึ้นนิดนึงนะ มา
ถ้าขึ้นเนี่ยมาเขาว่าขึ้น3
หน่อยนึง
เซน
เพื่อนๆเนี่ยมีรังนกเป็ดด้วย
น่ะนกเป็ดนก เนี่ยนกเนี่ย
นะครับ นี่ไงนี่เพื่อนๆเดินเดี๋ยวจอด นี่เพื่อนเห็นไหมครับนั่นน่ะ อยู่นิ่งเลย
วิวเรื่อยๆ
นกเขาจะคุ้นเคยกับเรือเจ้าหน้าที่ที่ผ่านนะครับเพราะว่าเขาจะนิ่งมากเลยเหมือนเป็นนกเป็นน้ำ
นี่จะเป็นนกปีกแสง
อะไรนะฮะ นกอะไรนะครับ
ยาซีตัวจิ๋ว
โอ้ตัวนี้นะ เห็นบางมนุษย์ย้อนแสง
อ๋อเนี่ยคล้ายๆแบบนกฝักเนี่ยนะ
เพื่อนๆเห็นไหมครับย้อนแสงนิดนึง ชื่ออะไรนะครับ กาซี ส่งพวกตระกูลนกกวักนะนกไอ้พวก
แต่อูนาอูอะไรเหมาะกว่า
กา เหมือนพวกกาน้ำกาอะไรพวกนี้นะ เนี่ย
นี่นะครับจุดชมวิว
ได้ไปชมนกหลากหลายนะครับเนี่ยถ้าเป็นพวกแนวเชิงศึกษาที่ว่ามาศึกษาเรื่องนกเรื่องระบบนิเวศเพราะว่าที่เนี่ยสุดๆละ มีทุกอย่างฮะเกี่ยวกับพวกนก หลากหลายสายพันธุ์นะครับ แปลกๆก็เยอะนะฮะ
แต่วันนี้เสาร์อาทิตย์คนเยอะเลยนะครับ เมื่อกี้นี้โทรบอก หาหัวหน้าเกรียงไกรนะครับหัวหน้าเกรียงไกรบอกว่าน้ำที่นี่ขึ้น3 เส้นนะครับ
ขึ้นมาหน่อยเมื่อคืนฝนตกก็ไม่เท่าไหร่
3 เส้นนี่เยอะนะแบบใครยังไงได้ทั้งบึงเนี่ย
โอ้ใช่ใช่ เป้าหมายเราไปข้างหน้ากันต่อครับ
อ้าวเชิญ
นี่ นะครับตอนนี้เราก็เลยสะพานบึงบัวมาแล้วนะครับก็จะไปด้านหน้าก็จะเป็นพวกป่าเฟือแล้วฮะนะฮะ โอ้นู่นมีกาด้วย
อันนี้จะเป็นกาดำครับผม
นี่กาดำนะครับ ก็เห็นไหมเพื่อนๆเกาะบนนี่เลยป้ายเลย
ป้ายอนุรักษ์ครับ
ป้ายเก่า นี่ แล้วหลังก็ได้เป็นพวกนกกระยางนะฮะ
นั่นนกกระสาไหมนะ
ภาษา
ครับกาสาครับผมกาสาคอยาวครับผม
ย้อนแสง ครับ ต่อ ก็ไม่ได้มีเส้นทางเกาะมอนอย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆเส้น บึงบัวทางนี้ก็มีที่สวยงามเยอะนะครับนะฮะ แล้วด้านเนี้ยรู้สึกว่าเขาจะมีโครงการนะครับทำถนนนะฮะ ผ่านด้านนั้นไป เพื่อไปเจอทางฝั่งทะเลของสามร้อยยอดนะครับแน่ นะ เหมือนว่าเป็นถนนสะพานถนนลอยน้ำนะฮะ ทำรอบ อ้อมเขาไปเลย นะฮะ เนี่ยเพื่อน นี่ครับด้านหน้าก็จะเป็นลาน บึงกว้างๆนะฮะด้านนี้ก็จะเป็นป่าเฟื้อเยอะหน่อยนะด้านนู้นจะเห็นบัวบ้างตอนนี้นกก็เริ่มออกหาอาหารกันล่อนนะนกเหยี่ยวนั่นนะ มีนกเหยี่ยวด้วย
เหยี่ยวแดง
นะมาใกล้แล้วพอดี
เหยี่ยวลิ้นสีนะ
เดี๋ยวนะครับนู่นนะเพื่อนๆ
เหยี่ยว
เหยี่ยวเข่าว่า เพื่อนเห็นไหมนู่นน่ะ ล่อนมาแล้วดื้อๆนี่โอ้ไปไหนแล้ววะ
นี่เข้ามาหาด้วยอ่ะ
นั่นไงเพื่อนๆอุ้ย อยู่ไหนวะ โอ้นั่นไง ก็ต้องคอยยกใบพัดออกด้วยนะครับเดี๋ยวจะโดน พวกเฟือพวกอะไรพันใบพัดได้นะครับเนี่ยเพื่อนเดี๋ยวไปกันต่อครับ มีกาน้ำด้วยเพื่อนๆนะ
นะครับวันนี้นะฮะ เราเริ่มมาใกล้จะถึงแล้วนะครับโน่น สวยงามมากจริงๆเลยนะครับ ร้อยขุนเขา300 ยอดนะครับ
โอ้ยมีถ้ำด้วยตรงนู้น เห็นไหม มีถ้ำด้วยไม่รู้ถ้ำอะไร
นกไอ้นั่นนะ
ฮะ โอ้นกนะอะไรนางนวลเหรอ โอ้ยไอ้ข้างหน้าคือนกใช่ไหม
นกอะไรกันล่ะ
นางนวลจริงด้วย เอ๊ะเราทำให้มันบินนะ <laughs> เดี๋ยว นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหม
เดี๋ยวพอใกล้ใกล้เดี๋ยวมันก็บินนะ
เออ
สวย
อุ้ยนกเยอะมากเลยที่นี่ นี่นะเพื่อนๆเห็นไหมครับเหมือน
หลายสายพันธุ์เลยนะครับ
ลองแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆมันก็มีด้านหน้าก็มีฝูงนกนางนวลนะครับเต็มเลยครับเนี่ย
บินแล้วสวย
นี่ สวยเลยนี่ ดูเพื่อนๆข้างหน้าผมโอ้โหต้นไม้ต้นเบลิ่มเลยเห็นไหมใหญ่มากเลยน่ะ ตรงนู้นน่ะ เห็นไหม นั่นน่ะ ตอนนี้เราก็ใกล้เข้ามานะครับก็จะด้านหน้าก็จะมีแบบ ลูกหินใหญ่ๆนะครับเต็มเลยนะ
นี่พวกนกนางนวลลงอีกแล้วมันร้อนมันนะ
แล้วฝูง ลงอีกแล้วเนี่ยฮะเพื่อนๆเห็นไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะแล้ว เดี๋ยวเรามาถึงแค่ตรงนี้หรือไปอีกครับ
แค่สุดเข่าครับ
สุดข่าวนี้แล้วฮะโอเค
เพราะตอนนี้น้ำมันน้อย
โอ้ได้ นั่นมา
น่าดูเรือเจ้าหน้าที่มาแล้วนะครับ
อ๋อไปทางนู้น
พวกหยุดเฉยเลยตอนนี้ นึกว่าเรียก
นะครับเพื่อนๆตอนนี้เขาก็มีโครงการนะครับ ก็จะทำถนนนี่ฮะ เป็นถนนลอยนะครับลอยบนน้ำเนี่ยแล้วก็ ไล่ไปเรื่อย
เฮ้ย นกอะไรหัวแดงเลยนะมีอยู่ตัวเดียวนะ
ๆแล้วเป็นน้ำป่ะแต่กล้องมองไม่เห็นละไกลไปเนี่ยไล่
เป็ดผีหรือเปล่าเขาเรียกเป็ดผี
ใช่ใช่ใช่ แต่ข้างหน้านกฝูงนกเต็มเลยครับ ไล่อ้อมเขาไปเรื่อยเนี่ยฮะเพื่อนๆ เนี่ย
นี่
เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย
เป็ดผีเป็ดผี
นี่ข้างหน้าเป็นฝูงนางนวลนะครับ นี่นะเพื่อนๆโอ้ยมุมนี้สวยมุมนี้สวยนี่ ครับเพื่อนๆ
ครับผมขอบอกอย่างเดียวเลยนะครับ ประทับใจแน่นอน
นะ
ถ้าใครมาเที่ยวเนี่ยประทับใจแน่นอนเลยนะครับ
ก็สวยทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งที่ไปทางวัดอะไรนะวัดเกาะไผ่เกาะมอน ทางเกาะมอนวัดเกาะไผ่อะไรตรงนั้นก็สวยนะครับแล้วมาตรงนี้เราเป็นฝั่งบึงบัวอันนี้ก็สวยมากเลยเนี่ยต้นไม้ต้นนี้นะเพื่อนๆต้นใหญ่มากเลยเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะนี่
ฟิวใช่ต้นไทรไหมนะ
โอ้โหสดใสยักษ์ ต้นเบิ่มเลยเพื่อนๆดูเพื่อนๆดูจากกล้องเนี่ยอาจจะมองไม่ใหญ่แล้วแต่ถ้าเห็นของจริงใหญ่มาก ใหญ่โอ้โหใหญ่แบบดูถ้าเทียบกับเขานี่คือใหญ่มากเลยนะ เห็นไหม
โอ้ยก้อนนี้เหมือนจะตกเลยเนี่ย
โอ้ เหมือนหินวางนู่นนะตรงนู้นเหมือนหินวางไว้เลยตรงนั้นอ่ะ ข้างหน้ามีถ้ำด้วยถ้ำอะไรครับ
เป็น
ตันไหม
แม่นาค
ฮะ
แม่นาค
แล้วตันไหมฮะ ถ้ำตันไหม
ก็จะเป็นเหมือนกับ
อ๋อ
เรียกอะไรนะ
ไม่น่า
ถ้ำแม่นาค แล้วใครจะไปวะเนี่ย
เดี๋ยวหินก้อนหน้านี่สวยมากเลย เดี๋ยวฟิวไปข้างหน้านิดนึงเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย ไปที่หินก้อนข้างหน้าหน่อยนะถ่ายรูป ไปนิดนึงอีกนิดนึง ด้านหน้ารีวิวสวยมากเลยเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆตอนนี้ เพื่อนมาเจอหินลูกนี้นะครับสวยมากเลยเดี๋ยวผมขอหยุดถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะ หยุดก่อนฟิวหยุดก่อน ครับตอนนี้เราก็ถ่ายรูปเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับโอ้ยลูกนี้สวยมากเลยเดี๋ยวเราไปต่อครับนะฮะ ไปถึงนู่นเลย นะฮะ โอ้บรรยากาศดีมากตอนนี้ มีทั้งภูเขาทั้งแม่น้ำโอ้โหเหมาะเลย
รอยขุนเขา300 ยอดนะครับ
ครับมีถ้ำด้วย มีแล้วข้ามฝั่งภูเขานี่ไปก็เป็นทะเลอีกโอ้โหมีทุกอย่าง อำเภอเดียวมีทุกอย่างไม่ต้องเที่ยวไหนเลย นะครับเพื่อนๆสามยอดนะครับชมคลิปนี้ก็กระจายคลิปไปด้วยนะครับให้คนทั่วโลกได้เห็นนะครับว่าที่นี่มีสิ่งสวยงามขนาดไหนครับอ้าวไปต่อยาฮู นี่
ถ้ำไม่น่ากันนะ
นั่นไงข้างบนนั้นนะครับเขาเรียกว่าถ้ำแม่นาคนะครับเพื่อนๆนะฮะ แล้วเข้าไปก็จะมีที่ แต่ไม่น่าจะเข้าไปได้ครับแต่เขาว่าเข้าไปก็เป็นแบบถ้ำตันหรือไงนะฮะ
แล้วบอกไอ้นี่นะครับ ชาวอ่างทองนะครับที่
จะมาเที่ยวประจวบ
อยู่จังหวัดอ่างทองที่ว่าเป็น
FC
เพื่อน FC เพจกุยบุรีที่รักได้เชิญได้แล้วบอกผมคำเดียวเลยนะครับจังหวัดประจวบนี้นะครับ
เนี่ย เดี๋ยวพาเที่ยวพาทัวร์
เราฟื้นฟูการท่องเที่ยวจังหวัดประจวบรู้ทุกที่เลยนะครับ
นู่นมีถ้ำอีกแล้ว ก็มีถ้ำหลายที่นะครับแต่ว่าอาจจะเป็นถ้ำที่เข้าไม่ได้ฮะ เพื่อนๆถ้ำบางจุดอาจจะเข้าไม่ได้เพราะทางเข้าอ่ะ ลำบากแน่นอนดูจากตรงนี้เป็นหน้าผาด้วย นะ โอ้ลูกนี้ลูกใหญ่มากเลย นะ ไอ้ต้นไหนมันเหลืองๆฮะที่แห้งๆอ่ะ
ไหนล่ะ
นั่นน่ะ เนี่ยเต็มเลย
ต้นจันหรือเปล่าไม้จันนะ
โอ้สีทองเลยต้นไม้สีทองถามฟิวดิ
นั่นมัน ตายพายแล้วนะ
ต้นไม้สีทองแล้วต้นอะไรครับฟิว
ไม้จันไหม ว่าแล้ว
โอ้สีทองเลยอะเพิ่งเคยเห็นต้นไม้สีทองนะเพื่อนคือไม้จันทร์นะครับต้นจันทร์ฮะอันนี้ตายหรือเป็นฮะ อ๋อเพิ่งฤดูใบไม้ร่วงนะ โอ้เนี่ยเพื่อนๆเพิ่งรู้จริงๆเนี่ยต้นไม้สีทอง
ต้นจันที่ว่าเขาไปทำพระโกศที่ว่ายันซื่อไง ที่ว่าบ้านยันซื่อเนี่ย
ไม่ใช่
เดียวกันนะครับ
พอเห็นอย่างเงี้ยเป็นสีทองนะเพื่อนๆที่เห็นกับที่หน้าทั้งหน้าผมนี่เป็นสีทองเลยนะ
ที่ว่าเขาทำพระโกศนะ
เป็นสีทองเลยเหมือนทาสีเลยอะดูแล้วอะโอ้สุดยอดมากเลย ต่อครับต่อ
เอาไปไหมนะ
นี่ฮะ โอ้ด้านนี้หน้าผาใหญ่มากเลย เนี่ย ตอนนี้เราก็มาเกือบจะสุดเลยนะครับก็ทะลุไปก็จะเป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของ อำเภอสามยอดนะครับสามยอดก็มีสองฝั่งนะครับ ฝั่งเพชรเกษมกับฝั่งทะเลนะฮะ
โอ้ยด้านนี้เหวนะครับแม็กทิกกับแม็กทิกนะครับเนี่ย
นี่ก็มีนักท่องเที่ยวมาอยู่ด้านหน้านะครับก็มา พามาชมวิวนะครับเนี่ย มีตั้งวันนี้เป็นวันเสาร์หรือไงฮะใช่ไหม นักท่องเที่ยวพอ
วันเสาร์วันเสาร์
วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะหน่อยที่จอดแต่ว่าลงเรือไม่รู้ นะครับ แล้วฟิว เราไปเนี่ยอ้อมนี่คือเป็นหมู่บ้านอะไรฮะ
นั่น
เป็นหมู่บ้านหกเขา
ชื่อหมู่บ้านอะไรนะ
หมู่บ้านหกเขาครับ
อ๋อ
ไอ้ทางนี้มันออกนาปุ่มนาอะไรได้หรือมั้งนะ
ออกน้ำออกปากน้ำป่าเลย
น้อง อ๋อนี่นะอ้อมไปเลยนะ
อ๋อ ออกไปทางไอ้เนี่ยนอนดูต้นจันผาสวยมากนะ
โอ้เกาะ แล้วต้นโพเกาะด้วยนะ เกาะหน้าผาเลย แล้วนี่เราก็มาสุดเลยครับนะฮะ นี่นักท่องเที่ยวด้วย
โอ้โหอันนี้ชันเลยนะ
นี่จะเป็นผานกเอี้ยงครับผมสมัยก่อนผานนกเอี้ยงจะเยอะเกาะหน้าผาบานเลยครับผม
อ๋อนี่นะครับเพื่อนๆเนี่ย
ครับผม
เมื่อก่อนเป็นฐานของพวกนกเอี้ยงจะมาเกาะตรงนี้นะครับเยอะเลยฮะ เป็นร้อยๆเป็นพันๆตรงหน้าผาเนี่ยฮะ นะครับเพื่อนๆ
ที่นอนนะ
ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆมาชมจนสุดของ บึงบัวนะครับทีเนี้ย ผมขอจบรายการ กุยบุรีที่รักของช่อง V1 เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆจะดู V2 จะต่อนะครับต่อคลิปขากลับนี่คือจะกลับอีกทางหนึ่งเพื่อนๆก็ไปดูคลิปของ V2 เอานะครับคลิปขากลับนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อก่อน สวัสดีครับ